สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ทำคลิปเกี่ยวกับ อาร์ ซี วาล์ว ไปแล้วนะครับ อันที่จริงอ่ะผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เลยละครับ แต่ผมก็ทำตามที่ผมเข้าใจนะครับ พอเราคุยเรื่องแบบนี้ไปแล้วเนาะ เราก็มาที่ตัวนี้เลยนะครับ ลูกสูบ หลายคนก็คิดว่า เอ๊ะ ลูกสูบมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมเองอะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ลูกสูบเนี่ยมันก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคานะครับ ก็มีตั้งแต่ หลักร้อยนะครับ ไปจนถึงเกือบเกือบพันก็มีครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นเนาะ เนี่ยครับ อย่างลูกสูบที่ผมมีอยู่ก็คือมันเป็นลูกสูบของ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ไซส์สองร้อยทั้งคู่เลย เนี่ยครับ ข้อแตกต่างที่ผมสังเกตได้เลยนะครับ คือเนื้อวัสดุเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนผิวขรุขระหน่อยเนาะ ตัวหัวลูกสูบนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเรียบไปเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วเขาก็มีระบุเอาไว้นะครับ ไซส์สองร้อย แต่อันนี้เขาจะเหมือนเป็นเขาจะสลักนะครับ แต่อันนี้เหมือนจะเป็น แบบยิงเลเซอร์เลยครับ ตัวเนี้ย ตามที่ผมเข้าใจนะครับ เนี่ย แล้วตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบกันดูดีๆเนี่ย ตัว ฝั่งของกิ๊ฟล็อกเนี่ยครับ ก็จะหันไปทาง คนละแบบกันเนาะ เนี่ยครับ แล้วคือช่วงเว้าของลูกสูบอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่เท่ากัน เนี่ยครับ มันแตกต่างกันได้ชัดเจน ตัวช่องตัวนี้นะครับ เหมือนจะสูงกว่าของตัวนี้เลยเนี่ยครับ แต่ตัวนี้มันจะต่ำหน่อย เนี่ยครับ ลูกนี้นะครับ คือลูกที่มันติดมากับรถ เอ็น เอส อาร์ ของผมเลยนะครับ เนี่ย เนื้อวัสดุมันก็เรียบๆนะครับ เหมือนกับ ถ้า ผมคิดไม่ผิดนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะชุบแข็งมานะครับ เนี่ย มันไม่เคยมีอาการลูกติดไม่เคยมีอะไรเลยนะครับเนี่ย แต่ธรรมดามันเป็นการใช้งานมันต้องมีร่องรอยบ้างแหละครับเนี่ย ไม่เคยลูกติดไม่เคยอะไรเลยนะครับ แล้วที่ผมใช้งานมานะครับ ลูกสูบลูกเนี้ยดีมากเลยอะ ไม่รู้สิ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันมีแรงอัดมากกว่านะครับ เนี่ย ตามที่ผมเข้าใจเนี่ย ผมคิดว่าตัวผนังเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นตัวผนังกั้นไม่ให้ ไอ ดี นะครับ ทะลุไปสู่ไอเสียนั่นเอง แต่ผมก็คิดว่าใช่แหละครับ แล้วลูกสูบตัวนี้มันไม่มีรูนะครับ ใช้งานดีมากเลยไม่เคยลูกติดนะครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่ามัน มีกำลังอัดมากกว่าลูกนี้นะครับ เนี่ยครับ เหมือนกับเขาทำมาแบบตรงรุ่นเลยเนาะ เอช เค ดับเบิลยู หก นะครับ เค ดับเบิลยู หก นี่คือมันเป็นของ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ที่เสื้อเนี่ยเขาก็จะมีระบุไว้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ มีผนังกั้นมาอีกชั้นหนึ่ง และกิ๊กก็จะหันอีกแบบนึง เนื้อวัสดุนะครับ ผมว่ามันดีกว่าเนาะ มันดีมากเลยครับ อารมณ์เหมือนกับ เขาชุบแข็งมา มันบอกไม่ถูกอะครับ โดยส่วนตัวผมว่ามันโอเคแหละ ลูกนี้นะครับ กับกันลูกอันเนี้ย ผมมาเปลี่ยนที่หลังนะครับ เนื้อข้างบนเนี่ยมันจะ เหมือนขรุขระหน่อย แต่ อันนี้นะครับ มันจะเรียบ เนี่ยครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่ถึง สี่เดือนเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยรถมันมีอาการลูกเบรกนะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นร่องรอย ที่ลูกเบรก แล้วลูกสูบลูกนี้นะครับ มันจะมีรูด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เนี่ยครับ กิ๊ฟเขาก็จะหันไปอีกคนละฝั่ง เนี่ยครับ อันนี้คือฝั่ง ไอ ดี ทั้งคู่นะครับ เนี่ยเขาก็จะหันไปคนละแบบ แล้วตัวนี้มันไม่มีผนังกั้นนะครับ แต่จากเท่าที่ผมลองใช้ดูผมว่าอันนี้นะครับ มันบอกไม่ถูก มันเหมือนรถไม่ค่อยมีกำลังอัดหรืออะไรต่างๆนะครับ ทั้งๆที่ใช้เสื้อตัวเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแค่ลูกเนี่ย อารมณ์มันผิดกันผมว่าอันเนี้ย การวิ่งการอะไรนะครับกำลังอัดมันเหมือนดีกว่าเลย เนี่ยครับ การเว้าของลูกสูบ เนี่ยครับ ชายกระโปรงลูกสูบมันก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันตรงไหน จนมาตอนหลังนะครับผมก็คือต้องเปลี่ยนลูกสูบอีกอ่ะ นี่ครับมันมีร่องรอยเนี่ยผมก็ จะว่าแหวนมันขบกับเสื้อมันก็ ไม่น่าใช่นะครับเนี่ย ใครที่เคยมีประสบการณ์ที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันเพราะผมเองก็ยังงงยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ แต่กลับกันลูกเนี้ยไม่เคยมีอาการอะไรเลยนะครับ ผมก็อยากจะหาซื้อมาใช้แหละแต่มันหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกแบบนี้มากกว่า เนี่ยครับ ถ้าเราดูแบบชัดๆ อันนี้คือฝั่ง ไอ ดี นะครับเนี่ย ลักษณะมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย เนี่ยครับเนื้อวัสดุอันนี้มันจะขรุขระหน่อยแต่อันนี้เรียบกิ๊บเลย เนี่ยครับอันนี้เขา ไซส์สองร้อยเขาแบบสลักนะครับแต่อันนี้เหมือนยิงเลเซอร์เลยอ่ะ เนี่ยครับอันนี้คือที่มีอาการลูกเบรกของผมเนี่ย และที่ผมแปลกใจคือเบรกเฉพาะตรงที่มันมีรูตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารูสี่รูเนี่ยนะครับมันเอาไว้ทำหน้าที่อะไรแต่อันเนี้ยไม่มีรูแต่ไม่มีอาการเบรกเลยนะครับ เนี่ยครับ มันแตกต่างกันมากเลยผมก็เอ๊ะมันเป็นที่อะไร เพราะว่าผมลองถ่ายน้ำมันเครื่องไปนะครับน้ำมันเครื่องมันก็ตามอายุการใช้งานแต่มันก็ไม่ได้ดำแล้วก็ไม่มีเศษอะไรออกมานะครับผมก็ว่าเอ๊ะ ตัวเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเกี่ยวกับลูกติดไหมลูกเบรกไหม แต่อันเนี้ย ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่หาซื้อยากผมยังอยากจะหาซื้อมาใช้งานเลยครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมอะเปลี่ยนเสื้อไปแล้ว เพราะว่ามันสุดไซส์นั่นเองครับเปลี่ยนเสื้อไปแล้วอันนี้มันสุดไซส์ไซส์สองร้อยผมก็กลับไปใช้ เป็นเสื้อมือสองนะครับ ไซส์ยี่สิบห้า ต่อไปก็ มันก็จะเป็นไซส์ห้าสิบใช่ไหมครับผมก็คิดว่าจะหาลูกตัวเนี้ย ไซส์ห้าสิบเอามาใช้งานดีกว่าเพราะอันเนี้ย เปลี่ยนใหม่มันก็เป็นลูกแบบนี้นะครับแต่ว่าผมอยากจะลองดูว่ามันจะ มีปัญหาอีกหรือเปล่าถ้ามีปัญหาอีกนะครับแสดงว่ามันน่าจะเป็นที่ลูกสูบแล้วแหละแต่ลูกสูบแบบเนี้ย ไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับขวามือผมเนี่ย ใช้ดีมากอะ่ะเนี่ยครับ แล้วที่มันแตกต่างกันนะอันนี้หัวเรียบนะครับส่วนอันนี้มันจะมีนูนนิดหน่อย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอันนี้แล้วแต่ ของผู้ผลิตนะครับที่เขาจะออกแบบ เนี่ยครับแต่ลูกเนี้ยโอ้โห หนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้คิดว่าลูกมันน่าจะเบรก แต่อันนี้ครับหนักเลยอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ผมต้องเปลี่ยนนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่า ลูกสองแบบเนี้ยมันแตกต่างกัน มากไหมอะไรเงี้ยนะครับใครที่เคยใช้ลูกสูบทั้งสองแบบก็คอมเมนต์บอกผมด้วย เนี่ยครับ อันนี้มันจะเหมือนอารมณ์เหมือนผมจะพูดยังไงดีอะ มันจะไม่เรียบนะครับมันจะมี เนื้อวัสดุเนี่ยมันจะขรุขระหน่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเรียบไปหมดเลยนะครับมีรอยแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับที่มันจะขรุขระหน่อย แต่หัวเนี่ยเรียบมาก อันนี้นะครับจับนี่สากมือเลยอันนี้ ลื่นเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ นี่ขนาดใช้มานานเนี่ยแหวนมันก็ ไม่ค่อย ออกไปมากนะครับ มันก็คือนิดหน่อยแต่อันเนี้ย เพิ่งเปลี่ยนไปสี่เดือนนะครับเนี่ยแหวนมันโอ้โหมัน ออกมาแบบเนี้ย ผมก็เลยคิดว่า ตัวร่องแหวนเนี่ยนะครับมันอาจจะไปขบกับเสื้อหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับแต่อันที่จริงอะ เวลา เราใส่ไปในเสื้อสูบนะครับ แหวนมันก็จะรัดแบบเนี้ยมันก็ไม่น่ามีสาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ ถ้ามันต่างไซส์หรือผมไปคว้านใหม่อะไรเงี้ยนะครับมันก็น่าจะแตกต่างแต่อันเนี้ย ไซส์สองร้อยทั้งคู่นะครับ อันนี้คือลูกที่ติดมากับรถแล้วอันนี้ลูกที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันแตกต่างกันมากเลยครับ ลูกอันนี้นะครับที่ผมดูที่ชายกระโปรงนะครับเขาเขียนว่างานเจแปนนะครับเนี่ยเจแปน อันเนี้ยไม่มียี่ห้อบอกอะไรเงี้ยนะครับ แต่กลับกันทำไมมันใช้ดีมากอะครับ เนี่ยครับ เรื่องเนื้อวัสดุเรื่องอะไรเรื่องราคา บางทีคุณภาพเราก็ต้องดูที่คุณภาพนะครับ บางคนถ้าเน้นถูก แล้ว จูนรถปรับรถอะไรมันไม่โอเคนะครับอาจจะลูกแตกลูกทะลุได้นะครับอย่างของผมเนี่ย ไม่ถึงขั้นกับลูกแตกนะครับแต่อันเนี้ย ลูกสูบนี่มันเป็นรอยเลยแหละ แต่ลูกนี้นะครับ เรียบกิ๊บ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะแข็งกว่าทนกว่านะครับ เพราะอันเนี้ยผมเคยลอง วิ่งแช่นะครับ ร้อยสามร้อยสี่แต่ก็ลากประมาณสักโลสองโลมันก็โอเคแล้วครับ แล้วผมก็ใช้งานค่อนข้าง เดินทางไกลเนาะ อันเนี้ยครับบอกเลยว่าใช้ดี แต่อันเนี้ยนะครับ วิ่ง ร้อยยี่เงี้ยนะครับ ลูกเบรกเลยอะ ทั้งที่ เปลี่ยนแค่ลูกนะครับ อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ปรับจูนเพิ่มคาบูอากาศอะไรเงี้ยนะครับ กรองอากาศก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เปลี่ยนแค่ลูกกับแหวนเนี่ย แต่ทำไมผลลัพธ์มันแตกต่างกันมากเลยแหละ ใครรู้ก็พิมพ์บอกผมได้นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย